น้องๆอาจจะยังไม่เห็นโอลิฟคือแบบนั้นน้ำตัวมีความมีความอะไรนะมีความซาซาสุดซาสุดเอองั้นแบบนี้หนุ่มๆก็ต้องด้วยเนเน่เมื่อกี้แบบมีแบบต้องอ่เดิมนิดนึงแล้วอเดิมนิดนึงแล้เนเน่อยากให้แนะ้ำตัวแบบซาซาตามสไตล์ของเบ็คซีหน่อยได้ไหมเนเน่โอลิฟเราเราช่วยบีบไหมช่วยบีบเหมือนเดิมเออเออเออยช่วงหน่อยไหน

ฝนยังไงเนี่ยโจทย์ให้โจทย์ให้อีเ EDM ไม่ใช่หรออีเ EDM อคาเบล่าเป็นแบบแนะนำตัวแล้วตัวเออเขินๆนโอเคแน่นอนเรารู้จักกันอยู่แล้วใช่กับเนเน่นะอมาที่ขอบคุณมากเนเน่ขอบคุณมากชอบชอคคิ้วนี้เลยเราแต่พี่เราอ่ะอยากเห็นนะว่ามันจะออกมาเป็นยังไงอ่ะถ้าสมมติว่าพวกนี้เป็นคนให้บีบขอซื้อ๋อเหรอมันจะเป็นปรากฏการณ์นะ ได้ได้รีเ่พวกเรามันได้อย่างแล้วเดี๋ยวก่อนเเดี๋ยวก่อน re re q u อาจจะได้แต่ว่าทำได้หรือเปล่าที่ e r u เ t นี่อีกเรื่องไม่เป็นไรทำอะไรก็หล่อทำอะไรก็ดูดีเราอมสปอยอยู่นล้อเออทำยังไดีคะเอาแบบแชทคแชทคคคเค ผมใช่นัะพี่ทีละคนเกมทีละคนแท็บต่อแต่ไม่แบบไแล้วแต่แท็บให้เครดิตฮันน่าเลยคนแรกเลยมาแท็บแท็บแท็บมแฮะโจทย์จะยากอ่ะคนอื่นต่อมาอยากส่งให้พี่กรณ์แบบไหนส่งแบบนั้นเลยเออมองแล้วเห็นแล้วนึกถึงอะไรทำไมอยู่เป็นเกมชู กันเป็นปีเป็นคุยเฉยเรื่องอามไปออโอเคโอเคยเยมีหูเขาเคยแบบว่าไม่เจอไม่เ้แล้วการตอบเพลงกันด้วยนะเรนได้บอกว่าขอเปล่าได้ไหมคะโอเคพร้อมไหมคะหนึ่งสองส แท็กกับเขาได้เน่พี่เชื่อในตัวเน่ว่าเน่ก็แท็กกับเขาได้พี่เราเชียร์อยู่ที่เด้ปล่อยให้พี่อยู่เฉยเดยคอนเจนพี่ไม่ค่อยดีแล้วไม่ได้แล้วพอแล้วค่ะีิดตล คุณมีเพลงของตัวเองอยู่จ้าอ้ยเดี๋จะขอเพลงมาจะแทนแทโอ้โหไ้ยที่อยาก้น้เมีเพลงี้ที่อยากห้ชมค่ะอนึ่งสอดื้อด เป็นแบบกลอบที่เป็นไอคอนิกกรอบของเบนซี่อยู่แล้วถูกต้องถ่ายลูกสวยใช่ไหมสวยค่ะของสวยนะแล้วห้องในรูปสวยแบบม่ารักสวยแบบเจ๋งจ่าอยากให้เนเน่เชิญชวนทุกคนที่ได้ยินวันนี้เลยอยากให้มาตั้งแต่พรุ่งนี้จนถึงสามีนาเลยนะคะก็เชิญชวนทุกคนนะคะที่มาที่นี่นะคะมาถ่ายรูปับเสื้อนกับครอบครัวมาถักพื่อาถัแฟนนะคะมาถับน้องหนาน้องแมวก็สามารถเข้ามา รวบบมคอมแพซีได้ค่ะแล้วเข้าไปถ่ายรูปกับครอบครัวกับเพื่นอนค่ะมีคนดีนบ้างคนอื่นๆบ้างอ่ะเมื่อกี้กดิวกับไอ้เข้าไปถ่ายรูป,มปเมื่อกี้เข้าไปเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวให้เชิญชวนตัวฮายมาอินเวสต์โลกของเราหน่อยค่ะก็สำหรับใครนะคะที่แบบว่าเป็นสายถ่ายรูปใดๆสามารถเข้าไปในโดมได้บอกเลยว่ามูทถ่ายรูปปังถ่ายออกมาเนี่ยแสงตกกระทบไปนะ

อยากจะเชิญชวนทุกๆคนนะครับในฐานะพวกเราเนี่ยเจนซีครับเจนซีไม่รู้พี่กันอย่างนั้นนะไม่กูเล่นกูเล่นก็อยากจะเชิญชวนทุกคนออกมาสร้างกันนะครับสร้างกันหน่อยไหมนะครับกับเบบซี่จูนเดอะนิวเอร่านะครับอิมเมอร์ซีฟกรอบนะครับพวกเราท่องกันไปแล้วแสงสีสันสวยงามสะสมสองแสงสว่างก็อยากสดใสด้วยก็อยากจะให้ทุกคนมาถ่ายรูปแล้วก็ชวนครอบครัวชวนเพื่อนๆมาเล่นกันนะครับแล้วก็วันนี้พวกเราก็ดีใจมากๆนานทีเราจะได้ จอพี่ๆแล้วก็ได้ร่วมงานกับศิลปินทุกท่านหวังว่าทุกคนจะมีความสุขกันในวันนี้ครับโอ้ยก็วันนี้ียกว่าครบถ้วนแล้วก็ดีใจมากๆเหมือนกันที่ได้เห็นน้องๆเพอร์ฟอร์มบนเวทีแล้วคือดีมากใช่แล้วเหมาะแล้วกับความแบบเต็มซีแต่มันยังไม่จบกันยังไมถูกนะ